สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สิบ เลขฮิต OKล็อตเตอรี่ หนึ่งสาม ศูนย์สี่ สี่ห้า ห้าเก้า สองแปด แปดเก้า ศูนย์ห้า เจ็ดสาม แปดสาม หนึ่งหก งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขชุดสองตัว ศูนย์เก้า เข้าสองตัวล่าง นำ OKล็อตเตอรี่เทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันหกชุด หนึ่งสาม ศูนย์สี่ สี่ห้า ห้าเก้า สองแปด แปดเก้า ชุดตัวเลขของ OKล็อตเตอรี่ที่ไม่ชนกับแม่ทำเนียน ศูนย์ห้า เจ็ดสาม แปดสาม หนึ่งหก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ